มันบอกพี่รถพี่แรงว่ะ
หลายๆคนคิดว่ามันต้องจบแต่มันไม่จบรถไม่ได้ออกไปทำการแข่งขันเพราะว่าแพ้ฟาวล์มันเกิดอะไรขึ้นกติกามันอะไรยังไง
ยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้นักโนตผมจะบอกก่อนว่าวันนี้ผมไม่ได้มาในนามช่องผมนะวันนี้มาในนามช่อง iMac นะครับ Power ทู จำชื่อนี้ไว้ดีๆนะครับเป็นเครื่องมือพิเศษต้องบอกแบบนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวมีคลิปลิงก์ใต้ล่างส่วนวันนี้ถือว่าเป็น อี พี แรกๆต้องบอกแบบนี้ อี พี แรกๆของช่องนี้นะครับยังไงถ้าชอบผมนักโนตหรือว่าชอบเอ่อเนื้อหาหรือว่าชอบคลิปที่ผมทำลงในช่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยวันนี้ครับถือว่าเลิกงามยามดีนะครับมา เสียงต้อนรับมากระหึ่มเลย แน่นอนครับเรามาถึงที่นี่ที่เรียกว่าสาขาเขาเรียกว่าสาขาที่สองหรือว่าสาขาใหม่เขาเรียกว่าภาคสองปุ๊ประชาสงเคราะห์เปิดหัวด้วยคลิปนี้เลยครับสำหรับร้านใหม่นะเมื่อกี้เสียง เค อาร์ ก็รู้อยู่แล้วว่าปุ๊ประชาสงเคราะห์เพื่อการไม่เสียเวลาครับ เราเข้าไปหา ช่างปุ๊ประชาสงเคราะห์ตัวจริงเสียงจริงนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าร้านใหม่เนี่ยตั้งอยู่โซนไหน ย้ายมายังไงและทำไมถึงย้ายมาสวัสดีครับช่างปุ๊ครับ
อ่าสวัสดีครับผม
วันนี้ถือว่า grand opening ให้ผมหน่อยแล้วกันถามก่อนว่าร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
ของสองคลองหลวง
คลองสองคลองหลวงก็อย่างนี้ก็สบายเลยทำรถเสร็จก็ไล่รถสนามเลย
ใช่ ใช่ใกล้คลองห้า
ใกล้คลองห้านี่ที่เลือกที่นี่ก็คือใกล้สนาม
ใช่ สะดวกด้วย
แล้วย้ายมากันหมดไหมจากประชาสงเคราะห์จากดินแดงย้ายมานี่กันหมดไหม
ประชาสงเคราะห์ก็มีดุยอยู่
อ๋อปกติชื่อเนี่ยจะเป็นปุ๊ดุยประชาสงเคราะห์
ร้าน ใช่
แต่นี้ปุ๊ย้ายมาดุยยัง standby อยู่ที่นู่น
ใช่ครับ
ก็ยัง co กันเหมือนเดิม
ใช่ครับ
มันอาจจะ แตกต่างกับช่องอื่นนะว่าช่องนี้แต่งตัวดูดีมากแบบคุณแต่ง
<laughs> คือจะบอกว่าผมดูไม่ดี
คุณแต่งตัวไม่ให้เกียรติระดับผู้บริหารอย่างผมเลย
<laughs>
อ้าวร้านคือร้านแบบอย่างนี้เขาเรียกว่าหน้ากว้างเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย
ประมาณห้าสิบยาว
อ่ะประมาณห้าสิบ ห้าสิบตารางวาเข้ามาเจอรถแข่งกันเลย
ก็มีอันเนี้ยโซนรถรถแข่งที่จะทำรอแข่งแหละอันนี้ก็เอาออกมาที่เหลือฝั่งนู้นก็จะเป็น
อืม
เป็นเก็บรถ
อ๋อ
คุมผ้าคุมผ้า
คุ้มผ้าถ้า
คุมผ้าแข่งด้านในก็จะเป็นพวกเครื่องมือ พวกแท่นกลึงแท่น milling ก็
อืม โหใหญ่ ใหญ่โต
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ดูดูดูแล้วแบบแบบปลอดโปร่งกว่ากว่าที่ไปที่นู่นนะ
ใช่ ใช่
โหที่นู่นกว่าจะเข้าถึงนี่บอกโห
อันอันนู้นเป็นย่อมย่อม
อ๋อมีมีเครื่องกลึง
ใช่ครับ
มิวลิ่ง
อ่า milling
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อ่าตู้ยิงสายน้ำ
ยิง อ้าวแล้วเนี่ย
อ่าปั๊มลม
เนี่ยนะ
ใช่
นี่คือปั๊มลมเหรอ
ปั๊มลมปั๊มลม
เฮ้ยล้ำว่ะ
ปั๊มลมมันต้องใช้ลมเยอะอะยิงทรายน้ำ
อ๋อ
อ่ามันมันปั๊ม
มันก็เลยพ่วงพ่วงไปด้วย
มันจะปั๊มไม่ทัน
นั่นอันนี้ก็ส่วนมุมแยงเครื่องแยงเสื้อ
ใช่มุมแยงเสื้อ
เดี๋ยววันนี้มุมนี้สำคัญมากเลยนะ
ใช่อันนี้ก็เครื่องลูกค้า
เครื่องลูกค้า
ใช่เครื่องลูกค้ารถแข่ง
อันนี้โอ้โห
นี่แหละรถคลุมผ้า
นี่คืออะไรอ่ะ เป็นเป็นเขาเรียกว่าโชว์รูมรถมือสองหรือเปล่า
<laughs> โซนคลุมผ้ารถแข่งรถทิป
เนี่ย
ใช่
โหไปร้านเก่าไม่เคยได้เห็นแบบนี้นะ ก็ต้องบอกลูกค้าด้วยนะมาทำรถที่นี่นะครับนอกจากค่าเครื่องมือเอ่อค่าอุปกรณ์แล้วก็ต้องซื้อผ้าคลุมรถ
อ่าใช่
นะต้องซื้อผ้าคลุมรถเพราะของใครของมันนะ
<laughs> ใช่
ก็อันนี้ก็คือคือบรรยากาศร้านคร่าวๆนะครับ
เพราะ ครับครับผม
ก็เดี๋ยวเราหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยนะไม่ได้คุยกับปุ๊ประชาสงเคราะห์คนเดียวนะเดี๋ยวคุยกับมือขวาด้วยนำชัยนำชัย
อ่า ครับผม
นำชัยจ้องสืบพันธ์นะฮะนามสกุลนี้โอเคฮะอันนี้คือบรรยากาศคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยแบบใกล้ชิดกับปุ๊ประชาสงเคราะห์และนำชัยจ้องสืบพันธ์ครับไป
ครับ
เอาละฮะหลังจากที่เราเยี่ยมชมร้านใหม่เขาเรียกว่า grand opening สดๆซิงๆร้านปุ๊ประชาสงเคราะห์ไปแล้วก็อยู่กับตัวจริงแล้วก็คู่หูเขาเรียกว่ามือขวานะสวัสดีพี่ตั้มด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดี
นะแล้วก็สวัสดีพี่ปูอีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีอีกครั้งครับผม
ผมต้องบอกแบบนี้ว่ารายการผมเนี่ยเน้นไปทางครับเรียกว่าให้กำลังใจคนให้กำลังใจน้องๆรุ่นใหม่ๆให้กำลังใจช่างรุ่นใหม่ๆเริ่มแรกเนี่ย เป็นคนที่ไหน
โคราชครับ
คนโคราชก็คือนครราชสีมาใช่ไหม
ใช่ ใช่คนนคร
เรามาอยู่กรุงเทพแล้วมาอยู่โซนดินแดง
ใช่
แล้วตั้มนำชัยครับ
ผมอยู่ดินแดงอยู่แล้ว
ก็คือเป็นพื้นเพเป็นคนกรุงเทพอยู่แล้ว
เนื้อแท้ดินแดงเลย
แสดงว่าปุ๊มาหลัง
ใช่
มาที่หลัง
มาแล้วก็มาเจอกัน
โอ้มา ใช่
ใช่
ใครรู้จักใครก่อนสองคนนี้
ก็น่าจะเล่นเล่นรถด้วยกัน
นะ
ผมผมทำรถแล้วก็มีพี่
ไม่ได้ทำไปแข่งกันเองใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
เรียนที่ไหนตอนนั้นเรียนที่ไหน
อ่าเทคนิควิทยา
เทคนิควิทยาเรียนสายอาชีพเนี่ยสายช่างยนต์เลยไหม
ครับ ใช่ครับ ผมจบช่างปวสช่างยนต์มา
อ๋อ แต่ตอนเรียนเขาไม่ได้สอนให้ทำรถซิ่งนะ
มันก็ไม่ได้สอนอะ
เอ้าแล้วมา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 ทำรถมาทำรถพวกรถซิ่งได้ไหน
ด้วยความชอบเรามากกว่า
มาอยู่กรุงเทพรถคันแรกจำได้ไหมที่เริ่มเอามาแต่งด้วยกันเนี่ย
ปูทำโซนิกก่อน
ใช่
ปูทำโซนิก
ผมขับนูโว
ใช่
แล้วได้ทำไหมได้โมไหมนำชัย
ทำผมก็ให้มันโมให้
ลองผิดลองถูกกันเอง
ลองผิดลองถูกกันเองครับ
มันมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
เออ
คือผมขึ้นมาเนี่ยจริงๆผมมาจากต่างจังหวัดเงี้ยผมยังติดแดดมาอยู่เลยนะ
อ่า
พี่โน้ตเคยเห็นไอ้นี่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
แดดสภาพหน้าหักหักตูดโด่งๆแฮนด์
อ่าอ่า
อ่า
รีบๆอะ
เคยเห็นนะ
คือหล่อในต่างจังหวัด
อันนี้อันนี้คือคนอื่นพูดพูดผมก็ไม่เชื่อนะว่าปุ๊ประชาสงเคราะห์จะไปโดนแบบ ถ้าแบบว่าตามภาษาคือช่างแบบโนเนมแบบบ้านๆอ่ะ
อ่า
แดก
เอาจริงเอาในในอำเภอผมว่ารถผมก็ก็แรงสุดอ่ะ
อ่ะแล้วไปโดดได้ไง
เออ ก็แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะมันจะโดนรถหางแถวกรุงเทพแดกหลับเลยอ่ะ
อ่า
เออมันคือเรื่องจริงนะต่างจังหวัดคือเราแรง
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเต็งเลยอ่ะแต่พอมาอยู่กรุงเทพเออต้องยอมรับด้วยด้วย
อืมอืม
เทคโนโลยีด้วยความรู้ความสามารถ
ทำรถด้วยกันมีร้านยังตอนนั้น
ครับ
ยังครับผมผมทำใต้อพาร์ตเมนต์ใต้คอนโด
ยังตอนนั้นยัง
ใต้อพาร์ตเมนต์ใต้คอนโดเขาไม่ด่า
ใช่
พี่สาวเปิดร้านเสริมสวยตอนเช้า
ใช่
น้องเลิกเรียนเสร็จเปิดร้านทำรถต่อในร้านเสริมสวย
จะไม่ถามนะว่าว่าพี่สาวด่าไหมจะถามว่าพี่สาวเนี่ยเอือมไหม
คงเอื้อมแต่พูดดีไง
อ่าอ่าอ่า
เออประมาณนั้น
ไป ไปเปิดร้านไหม
เออเรียนจบแล้ว
เออ
เอ้า
เปิดร้านไหม
ได้เหรอพี่ได้
เหมือนไล่อ้อม
<laughs> ประมาณนั้นก็เปิดตอนนั้นก็ยังอยู่นำชัยพอเปิดดุยก็ยังเรียนอยู่
ๆอ่ะ
ดุยเป็นรุ่นน้องใช่
ดุยนี่คือรุ่นน้อง
ใช่ครับรุ่นน้อง
รุ่นน้องที่โรงเรียน
อืมอืมอืม ต้องบอกวันนี้อะไรคือประเด็นที่ทำให้ปุ๊ประชาสงเคราะห์เนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาก็พื้นฐานก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเป็น
แบงค์
แบงค์
คนที่แบบว่าอยู่ในวงการรถแข่ง
ใช่ครับแบงค์แบงค์จุดประกายก่อน
แล้วไปรู้จักแบงค์บุญห่อธงชัยรักขุมแก้วได้ยังไง
พอยุคแดดกลับมาเนี่ยเราก็ทำแดดแหละเราก็ทำทำคือรถขี่เล่นส่วนใหญ่เราไม่แข่งในสนามอยู่แล้วเราเราไม่ไม่ไม่สัมผัสสนามเลยด้วยซ้ำ
อืม คือต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยจะแข่งในสนามได้แต่ละช่างต้องมีฝีมือมีเงินแล้วก็มีนายทุน
ครับ ใช่
ใช่ครับ
มีทีม
ใช่
ใช่
ต้องบอกแบบนี้
ใช่
ซึ่ง เด็กวัยรุ่นสองคน ถามว่าทำรถพอมีฝีมือไหมพอมีฝีมือแต่ มันยังไม่ได้เคี่ยวถึงขนาดแข่งในสนามแล้วจะประสบความสำเร็จ
ครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกแบบนี้
ใช่
แต่คนที่มาจุดประกายความฝันจุดประกายแรงบันดาลใจก็คือแบงค์บุญห่อ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วไม่รู้จักมันได้ไงอืม
จังหวะมันมาขี่รถพักพวกเขานั่นแหละแล้วเอา แอล เอส มาไปถามมันเนี่ยโดนบมผมขี่แดกจริงมั้งแต่คือถ้าจอดออกเราสู้มันไม่ได้หรอกในสนาม
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า
แต่ลูก
ถ้าไหลออก
ชิงลูกไหลลูกผิวเนี่ย
ถ้าม้วน
อ่า
อ่า
อ่าถ้าม้วน
เขามาแบบสไตล์ตัวขี่เลยจอดนิ่งตึมผมนี่
เบิร์นยาง
วนๆข้างหลังช้อนแล้ว
อ่า
เออ
ขี้โกงเหมือนกันนะเราอะ
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
เอาหกหกเกียร์เนี่ยไม่ทันเลยแต่ได้ท้ายเนี่ยอ่ะพ้น
เหลี่ยมเหลี่ยม
อ่า
คนดูไปอ่ะพ้นคนดูเนี่ยมันขึ้นเราแล้ว
อ่า
แต่ไม่มีใครเห็นแล้วสรุปมันโดนเราในสายตาคนอื่นแน่นอน
เอาแบงค์บุญห่อมาขี่จุดประกายเลยไหม
ก็มีช่วงหนึ่งในเชงเนี่ยแหละแล้วจังหวะมันมาได้จับรถเรา
อ่า
มันมันเป็นตัวขี่อะระดับเอาระดับมันเนี่ยคือคือคล่อมรถไปเนี่ยมันรู้ละ
อืม
มันบอกพี่รถพี่แรงว่ะมันพูดคำนี้เลยบอกพี่รถพี่เร็วนะทำไมพี่ไม่ไปแข่งในสนามอ่า
อ่าอ่าอ่า มีทรง
อ่า
พอเข้าสนามแล้วเนี่ยเรื่องค่าใช้จงค่าใช้จ่ายมันก็ต้อง ค่อนข้างที่จะเยอะ
ก็ก็
ไปไปหามาจากไหนอ่ะ
ส่วนหนึ่งก็เจ้าของรถส่วนหนึ่งก็ส่วนหลักๆเลยที่ผมแข่งคือแบงค์แบงค์เป็นคนออกค่าใช้จ่ายนะจริงๆ
อ่าอ่า จริง
จริงมันคือนายทุนรถแข่งคนแรกของพวกผมนะ
จริงๆอ่าจริงๆแล้วถามว่าแบงค์คือในทุนไหมใช่แบงค์คือในทุน
เฮ้ยนี่กูไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ย
มันไม่ได้เป็นตัวขี่ให้ผมนะมันมาจ่ายตังค์ให้พวกผมด้วยนะใช่
ใช่ แต่ไปเนี่ยเราตั้งเป้าอยู่แล้วเพราะถ้าเราไม่เข้าเนี่ยคือเราเราเจ็บตัวแน่นอนแบงค์บอกพี่ไปเหอะเชื่อผมไหมรถเราสู้ได้อยู่แล้ว
อืม อืมก็เขาเรียกว่ากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมา
ครับ
ใช่ครับ
จนทำให้แบบว่ามีชื่อมีเสียงถามนิดนึงเหนื่อยไหมกว่าจะมาถึง
ครับ
จุดจุดนี้ได้
ผมว่ามันก็เหนื่อยอะถ้าไม่เหนื่อยก็ไม่ใช่ชีวิตอะ
ข้อคิดของเราอะกว่าจะมาถึงทุกวันเนี้ย มันมันมันใช้ข้อคิดอะไร ความพยายามหรือ
ผมว่า
พรแสวงหรือพรสวรรค์
ผมว่าถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างอะมันมันมันต้องทำได้อะ
อืม อืม
แล้วเราอีกอย่างหนึ่งเราชอบเราชอบเรามุ่งมั่นที่จะทำอ่ะมันมันมันจะทำได้
ฟาว เอา เรียบร้อยเลยฮะแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ครับ double foul ครับ
ผมมาร้านปุ๊ประชาสงเคราะห์ทั้งทีเนี่ยผมจะไม่ถามเรื่องนี้ คนดูเนี่ยคอมเมนต์ว่าผมแน่นอน ไหนๆก็อยู่สายเชงมาตลอดแล้วตั้งแต่ก่อนเข้าวงการเชงครั้งล่าสุดที่ยืนยืนคุมหน้าเส้นด้วย
ครับ ครับ
นะซึ่งตอนนั้นอ่ะรถไม่ได้ออกไปทำการแข่งขันแบบเต็มๆเพราะว่าแพ้ฟาว
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
แต่แพ้ฟาวเนี่ยหลายๆคนคิดว่ามันต้องจบอยู่
อ่าฮะ
ครับ
แค่นั้น
ครับ
ใช่ครับ
นะแต่มันไม่จบมันปั่นป่วนวงการมากคือแบบว่ามันอดใจไม่ได้ที่ขออนุญาตต้องถาม
ครับ
นะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะคุณเข้าไปประชุมกันอ่ะคนอื่นแฟนคลับ เอฟ ซี แต่ละคนไม่เคยได้เข้าไปไม่เคยได้รู้เลยว่าในห้องนั้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกติกามันอะไรยังไง
ยินดีครับยินดีครับ
ก็คือตอนแข่งก็เห็นอยู่ว่าว่ามันไม่เต็มที่เนาะแล้วมันฟาว
บุญห่อได้บอกปุ๊ไหมว่าพี่ผมบวกนะ
ไม่ได้บอก
ไม่ครับอยู่กับผมมานานอะมองตาก็รู้ใจอะตัดสินใจเอาเลยหนู
เราถามมันบอกเป็นอะไรบอกเหมือนไม่สบายใจเลยว่ะอะไรเงี้ยบอกว่าเดี๋ยวแข่งรถก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังมันก็พูดแค่เนี้ย
อ่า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  อ๋อก่อนที่จะปล่อยปล่อยรถก่อนที่จะแข่งรถมีคำพูดนี้ออกมา
เออ ใช่
ใช่ครับ
พอตอนสุดท้ายมันออกไปอ่ะก็คือเราก็แค่ไม่บอกอะไรคือเครื่องยนต์สภาพรถอะไรพวกเนี้ยเราหน้าที่ของเราเรามีหน้าที่ทำแต่หน้าเส้นเนี่ย
อืมอืม อืมอืมแต่เรื่อง อืมอืม
มันคือการตัดสินใจของมัน
ซึ่งเราก็ยอมรับการตัดสินใจของมัน
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่ง
อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ผลมันจะออกมายังไงผมยอมรับอยู่แล้วผมไม่ว่าน้องสักคำเลย
ใช่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่แข่งจบไปแล้ว
ก็มาเปิดตรวจสภาพแหละก็กติกาก็ไม่มีประเก็นบนแต่
ก็คือลูกห้าเก้า
ใช่ครับ
ช่วงชักเท่าไหร่
ไม่เกินหนึ่งจุดห้า
อ่าไม่เกินหนึ่งจุดห้า
ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า
ครับ
ใช่ครับ
ห้ามประเก็นบน
ครับ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไม ชักนิดเดียวทำไมต้องมีประเก็นบนมันก็ไม่ต้องมี
ก็มันไม่ต้องมีใช่ใช่
ปกติ
ใช่ใช่
ก็ประมาณนั้น
ประมาณนี้
ใช่ครับอย่าง
คือความเข้าใจของเราเนี่ยก็คือแข่งกติกาเดียวกับช่างอีช่างนั้น
อ่า อ่ะ
อ่า
อ่า
ก็
อ่า
อ่าอ่า
คือกติกาสากลชักสั้นน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับ
อ่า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 แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
ก็มันก็ไม่ได้ผิดอะแต่ว่าแต่ว่ามันก็คลุมเครือ
อืมอืมอืม
ก็คือไม่มีประเก็นบนแต่มันมีบ่าบน
อื
มีปอกต่อขึ้นมา
ม
อ่าต่อปอกขึ้นมา
บาตรงไหนวะ
แต่เอาฝาเดิมไปคุมไว้
อ่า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 อันนี้ดูเป็นความคิดนะดูความความรู้นะส่วนเรื่องนี้มันจบไปแล้ว
พี่โน้ต ใช่ ใช่มันจบไปแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับมันจบไปแล้วคุยคุยกันจบแล้วครับคือเนี่ยกติกาคือเสื้อเดิม
อ่ะ ก็คือข้างบนเนี่ยแบบอย่างนี้เป็นอย่างนี้
นี่เนี่ยเรียบอย่างนี้เลย
ครับ
อ่ะ
ใช่แต่ฝั่งโน้นนะมีปอกโผล่ขึ้นมา
ประมาณเนี่ยประมาณเนี้ยก็สูงขึ้นมาตีบ่าตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมาประมาณเนี้ย
ใช่ ต่อบ่าขึ้นมา
ก็คือมีบ่าแต่มันก็ไม่มีประเก็นผมก็ได้ว่าว่าผิด
ใช่
อ่าอ่า
หรือถูก
อ่าอ่าอ่า
คือมันไม่ได้ผิดจากกติกาที่เราคุยกันไว้
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แต่ว่ามันก็มีเส้นบางๆที่มันคลุมเครือกันอยู่
อ่า
ก็แค่นั้นเองคือคือไม่ได้ว่าฝั่งไหนผิดฝั่งไหนถูกก็คือความเข้าใจของช่าง
อืมอืมอืม
ไม่ตรงกันก็
อ่า
ก็แค่นั้นเองก็คือยก
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็วิ่งใหม่
ถอยให้คนละก้าว
อ่า
ถอยคนละก้าวก็
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันก็คือ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่ครับ
แค่เข้าใจกันผิด
คุยกัน ใช
นะค่รับแล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างจะยินดีคืนเงิน
ครับ
ให้กันและกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
นะครับเพื่อรักษามิตรภาพเอาไว้เนาะ
ใช่
ใช่
ฝากติดตามด้วยสำหรับคู่นี้นะก็
ครับผม
ประชาสงเคราะห์ก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ได้หมูอย่างที่คิดนะครับ
อืม
รถแต่ละคันสวยๆติดต่อปุ๊ประชาสงเคราะห์ได้ทางไหน
ก็หลักๆก็เพจ Facebook ช่างปุ๊ประชาสงเคราะห์ครับแล้วก็
อืม
Facebook ส่วนตัวก็ชัดชัยศรีผ่อง
ชัดชัยศรีพองและตั้มนำชัยครับ
ครับผม
Facebook นำชัยจ้องสืบพันธ์ครับ
นำชัยจ้องสืบพันธ์
ครับผม
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะแล้วร้านสถานที่ตั้งร้านใหม่อยู่ตรงไหน
คลองหลวงคลองสอง
คลองหลวงคลองสอง
ซอยบงกฎสามสิบห้าครับ
ก็ปักหมุดมาเลยอย่างที่บอกนะว่า ปีนี้ทั้งปี
ครับ
นะ iMac Power ทู จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมปุ๊ประชาสงเคราะห์
ครับ
นะก็ อยากให้ช่างปุ๊เนี่ยรังสรรค์ผลงานออกมา
ครับ
ส่วนเรื่อง maintenance เรื่องเอ่อเครื่องไม้เครื่องมือพิเศษเนี่ยเดี๋ยวทาง iMac จัดการให้
ครับ
ได้ครับ
นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ iMac Power ทู นะฮะก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์เพจให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตั้มนะฮะ
อย่าเพิ่งขอบคุณผมพี่ผมมีอะไรจะให้พี่ด้วย
จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ยขน
ไหนๆพี่ก็มาแล้ว
ขนลุกเลย
เห็นได้ข่าวว่าทำรถนี่
มาทั้งที ทำรถอยู่
ก็ ก็
เออเห็นได้
แม่แอบทำ
ก็
ข่าวว่าเออแอบทำ
รถอยู่
ก็มีก็มีบ้าง
รถอยู่
ผลิตภัณฑ์จากทางร้านเราครับ
จริงปะเนี่ย
อ่าเอาไปใช้เอาไปใช้
ฝาสูบซี เอ็นซีครับ วียู
โอ้โห
หกเก้า มอบให้เลยกันนะ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับผม
เอาไปใส่นะอย่าไม่ใช่เอาไปขาย
ขอบคุณ เฮ้ยผมใส่ผม
ไม่ใช่โปรโมทให้ผมด้วยนะ
อืมนี่คนหรือป้ายโฆษณา เฮ้ยขอบคุณขอบคุณมาก
อันนี้ให้อีกให้แถมแถมให้
สเตอร์
แถม
มีฝาก็ต้องมีสเตอร์
ใช่ครับ
จริงปะเนี่ย
เอ้ยรถแชมป์หลายๆเจ้าใช้สเตอร์นี้อยู่นะ
ใช่ครับ
ผมกำลังอยากได้เลยจริงๆโอ้ยขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
จัดไปลูกพี่ ครับผมครับ
ครับผม
แต่สเตอร์สเตอร์
ผมสเตอร์ด้วยพี่
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนฟันนะ
อ๋อเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนฟันโอ้โห
เอาเห็นเขาใช้กันประมาณยี่สิบเก้าไง
โอ้โหนี่ ควายขี่แล้ว
อ๋อ
ขอบคุณนะขอบคุณปุ๊ตั้มด้วยนะครับ
ได้ครับครับผม
แล้วก็ส่วน อี พี ต่อไปนะครับนาคโนตนะฮะช่อง iMaxPowerTool จะไปที่ไหนนะฝากติดตามด้วยนะยังไงก็แล้วแต่อยากได้กำลังใจจากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยวันนี้ปุ๊ประชาสงเคราะห์ตั้มนำชัยจ้องสืบพันธ์และผมนากโนตลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความรู้สึกเป็นไงเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว
ดีนะผมว่าปรับระดับได้ปกติก็สามระดับที่เพิ่มมาก็คือมันจะมีตัวยิงน็อตออกแต่ปกติเรายิงแช่ยาวแล้วน็อตมันหลุดออกมาเลยนะ
อ่าอ่า
อันนี้มันจะยิงแล้วกดออกมาคลายแล้วก็หยุดคลายแล้วก็หยุด
อ่า อ๋อ
อ่ามันจะเพิ่มมาอย่างนี้
แล้วเรื่องน้ำหนงน้ำหนักเป็นไงบ้างครับ
ใช่ ใช่น้ำหนักเบาตัวนี้เบาเลย ไม่ได้หนักมือมากใช้งานถนัดแล้วก็ตัวเล็กแต่กำลังแรงงานเล็กๆก็ใช้ได้งานใหญ่ๆตัวเล็กก็ใช้ได้
แบตทนไหม
แบตทนครับแบตปกติเลยใช้นานอึดทนต่อให้ไฟเบาแต่การยิงก็แรงคงที่เหมือนเดิม